เราจะมาเปลี่ยนสาวคิ้วตกให้เป็นสาวคิ้วสวยกันค่ะ ปกติน้องจะเขียนคิ้วและกันคิ้วไม่เป็น ถึงไปให้ที่ร้านกันให้นะคะ แต่กลับมาก็เขียนคิ้วเองไม่เป็นอยู่ดี เลยแนะนำให้น้องสักแบบเป็นลายเส้นผสมระบายทึบด้านหลังนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นโครงคิ้วที่ชัดเจน เวลาที่เรากันในส่วนเกินออก แล้วด้วยความที่น้องเขียนคิ้วไม่เป็นอยู่แล้ว ทำให้เราไม่ต้องไปเขียนไปเติมเพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าเราทำให้ดูเป็นเส้นขนฟุ้งๆ อุยๆ เบาๆพอ พอคิ้วใหม่ขึ้นตามปกติเนี่ย เราก็มีหน้าที่แค่กันออกไปแค่นั้นเอง ในส่วนของสีคิ้วนะคะ เราจะไม่ทำเข้มมาก เพราะว่าน้องเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้ว แต่ถ้าทำสีอ่อนเกินไปมันก็จะดูไม่ balance กับคิ้วจริงนะคะ เพราะว่าน้องคิ้วค่อนข้างดกและเข้มมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังทำกันค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าคิ้วช่วยเสริมโหงวเฮ้งและบุคลิกของน้องได้มากขึ้นเลยค่ะ